มาออกแล้ว ขณะนี้ แซนดี้เป็นตัวนำมโนยศเป็นตัวที่สองพลังสาวที่สามสาวรังสิตที่สี่ ที่โค้งไปสามแซนดี้เป็นตัวนำ พลังสาวเป็นตัวที่สอง มโนยศที่สามสาวรังสิตที่สี่ดวงมรกตที่ห้า
ดึงกันทั้งนั้นเลยทั้งแถวเลย
ปล่อยมันรักดวงใจ
นั่นน่ะทำอะไรกันคุยกันไปขโยงเลย
โค้งไปสิบอกทางตรง แซนดี้เป็นตัวนำ พลังสาวเป็นตัวที่สองมโนยศที่สาม นี่พลังสาวเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา คนี้ แซนดี้ยังเป็นตัวนำอยู่พลังสาวที่สองมโนยศที่สาม
12 13 5
มาออกแล้ว ขณะนี้ แซนดี้เป็นตัวนำมโนยศเป็นตัวที่สองพลังสาวที่สามสาวรังสิตที่สี่ ที่โค้งไปสามแซนดี้เป็นตัวนำ พลังสาวเป็นตัวที่สอง มโนยศที่สามสาวรังสิตที่สี่ดวงมรกตที่ห้า
ดึงกันทั้งนั้นเลยทั้งแถวเลย
ปล่อยมันรักดวงใจ
นั่นน่ะทำอะไรกันคุยกันไปขโยงเลย
โค้งไปสิบอกทางตรง แซนดี้เป็นตัวนำ พลังสาวเป็นตัวที่สองมโนยศที่สาม นี่พลังสาวเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา คนี้ แซนดี้ยังเป็นตัวนำอยู่พลังสาวที่สองมโนยศที่สามมาออกแล้ว
12 13 5 ดึงกันทั้งนั้นเลยทั้งแถวเลย
ขณะนี้ แซนดี้เป็นตัวนำมโนยศเป็นตัวที่สองพลังสาวที่สามสาวรังสิตที่สี่ ที่โค้งไปสามแซนดี้เป็นตัวนำ พลังสาวเป็นตัวที่สอง มโนยศที่สามสาวรังสิตที่สี่ดวงมรกตที่ห้า ปล่อยมันรักดวงใจ
นั่นน่ะทำอะไรกันคุยกันไปขโยงเลย
โค้งไปสิบอกทางตรง แซนดี้เป็นตัวนำ พลังสาวเป็นตัวที่สองมโนยศที่สาม อันนี้พลังสาวเริ่มแรงทางนอกขึ้นมา คราวนี้ แซนดี้ยังตัวนำอยู่พลังสาวที่สองมโนยศที่สาม
12 13 5
3 14 โอ้1 2 3แม่งใบ18 บาท
เนี่ยแทงไป3 3ก็สบายแล้ว